สวัสดีครับพี่น้องมีบอแคนแฟนหมอลำครับ
เดี๋ยวฟังก่อน พี่เบียร์มีประมาณ40 บาทตอนนี้ในกระเป๋าไม่ใช่ทอง
ตอนนี้พี่เบียร์กับน้องมานะมาแล้วพ่อกันใจ
เงิน กูเป็นทอง
ผมเล่นอยู่อุดรเนาะมือนั่นไหมผมเล่นอยู่อุดร
หันหน้ามา ยิ้ม
ก็เลยมีคนมาจับมือให้ละฮะแต่เลยถามมาแมนบนเนี่ยแต่ว่า
เนี่ย
ครับ
แมนป้อมอันเทียนที่กระแสนะว่ามันนะ
โอ้ โอ้
โอ้คนละหัวขึ้นบัดหนึ่งก็จะก็บอกคักคักเนี่ย
<laughs>
หัวคือหัวคัก
แม่นางหอนบ่หนู
หอนอยู่
ว่าเดี๋ยวน่าจะเสียกันยาวเนาะ
บัวครับมันก็ต้องดูแลเพราะว่าช่วงที่
เออ เป็น
แต่ว่าผิวเราดีเนาะผิวเราขาวนวล
ซ้อมนะบ่ได้ บ่ช่วงที่ซ้อมนะบ่ได้ดูแลเจ้าของคือแหล่คือดำคักแต่ว่า
เออ
เออ
ตอนนี้คือ
แมน
โอ้ย สิทายสุดมาอยู่บ่มื้อนี้วะ
อะไรนะครับ
ฮ้อน
ถ้ามีดาวรุ่งก็ไม่ได้เตะ
พ่อแม่ของเต้แพมเพิร์ด
ฮะ
เนาะ
พ่อแม่ของเต้แพมเพิร์ด
บรรยากาศแรงๆครับวันนี้เราอยู่กับน้องมานะครับไปเอาปลอกแขนพะนะ
โอ้สวยจัง
เอาละ
เอาไปใช้ได้ไปเนี่ย
เอาไปใช้กระดาษตัวเอา ล็อกเด้อจังหน่อยมาเอา
<laughs> ครับ ฝากไว้นะผมเนาะ ครับพอกันใส่กุญแจรถให้แล้วพี่น้อง
นี่หยัง
ไปก่อน
พูดขั้วไปสแต็กภาคมึง มาประทัด จักมือ มาจักมือ
ทำลายร่างกายลูกหลาน
ทำลายร่างกาย
ซื้อสุดประสัน ลองเพลงไหลบ่แม่นแม่น้ำโขง
ไม่ใช่บ่ได้ คอยก็ได้เจ้านั่นละ
เอ้ยขอยบ่ไหลเด้อ ขอยบ่หลอกซื่อๆ
ไปแล้ว
นี่ก็สแต็กอย่างเดียว แค่บ่มีกินมาสั่น เออ
บรรยากาศครับพี่น้อง เอ้ยยายเบอร์มาแล้วพี่น้องตามหาน่ะ
เออ ไปเมื่อเดียวถามหาขึ้นใจแล้วบางทีบ่หายยักษ์หรอกคุณถามหา ถามหาพ่อหาแม่มันอย่างบุ
คุณพี่ก็ว่าคักมาจ้า
เออเอายี่นี่แล้ว ถามหาก็ยังเขาสิไปเป็นปีเป็นเดือนไหม ถามข้อประเด็นนั่นแม่ อันนั้น ถามแล้วติ๊บบ่ให้ ถามหาพ่อหาแม่มันอย่างเบาแม่ ถ้าถามแล้วให้ติ๊บกูให้เนี่ย
เออสิได้มื้อนี้ล่ะเพิ่นมาจอบถ่ายอยู่มื้อนี้ ล่ะครับ
เอ้า
นั่น
คือตัวคน คือตัวกินน้ำข้นไม่ได้กินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมปอดจะโมงเลยเพื่อน
ที่สาม
โอ้ยซ้ำกันละ ที่สองครึ่งอันนี้ก็ได้
กับพากันนั่นกระแช่ลงแมันบ่
แอนผมมาหอดกระแช่ลง
เออล่ะกับพากันหอดบ้านพักแม่พอดี
โอ้ เอาสุดกัน เอาอีพออาบน้ำ <laughs> ไปพี่น้องเราไปเอาชุดคอนเสิร์ตกันอยู่รถ โอ้ ปีนี้ก็ เดินทาง ไปกับพ่อกรรชัยครับ ขับรถซอยเล่าแล้วก็ นะครับเพิ่นก็บ่ได้ให้เสียน้ำมันเสียค่าน้ำมันเสียหยังเดะพี่น้อง เลาก็ดีดีดีครับดีนำ วาสนาผมเนาะดอกนะครับนี่ครับนั่งรถคันนี้ล่ะ ซื้อทะเบียนรถไว้อยู่เพิ่นวาสนาได้นั่งรถเพิ่น มีบุญเนาะมื้อนี้เปียง กุญแจเลาก็เอาให้พี่น้อง เอาชุดคอนเสิร์ตกันครับ พู้นหม้องนอน ชุดคอนเสิร์ต ไปเอา เตรียมตัวนะครับวันนี้ขึ้นลำตะเวนเนี่ยจักหน่อย ครับ พอแล้ว หมองนั่งแซมอยู่นี่ครับพี่น้อง
กำลังอยู่ในช่วงรถ ซีโร่ว่าได้ลงอยู่
ทางคุณก็
มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วมันจะมีอยากกินแต่แนวหวานๆเย็นๆ โอ้ย ไม่ต้องไปก่อนก็ได้ดอก
โทษนะ
อันนี้
โทษนะ
ที่นี้งานอย่างได้บักขามที่ได้เฉียว
เก่งมากหรอคนไหนคนไหน
บรรยากาศนะครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง พี่แก้มกลับมาแล้ว เอาแม่สวัสดีครับ ไปสวัสดีพี่ช้างครับฮะ
นี่เรานั่งนี่นะครับวันนี้
นั่งนี่ปะนั่งนี่หลับจังเย็น
เราเปิดแมงกะพรุนครับวันนี้
<laughs> บ่มีดอกฝนนะ
นี่ครับแต่ว่ารอบที่แล้วท่วม
<laughs> ท่วมเลยบ่
ท่วมครับรอบที่แล้วถือว่าท่วม
หิวข้าวพากันกินข้าวไปละ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ ชุดนะครับ ชุดทำการแสดงครับพี่น้อง คืนนี้จัดเต็มครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกันหลายๆ เด้อนะครับ หาพี่มานะ อ้าว ลงไปทางไหน ฮะ ฮ้อนแล้ว ไอ้หัวแต่เช้าเหยือบ่หั่นนี่ อาบน้ำเด้อ เออ เต็นท์น้องอยู่นี่ สวัสดีครับ
นี่ก็
เออ นั่นแหละ ต้องตั้งเอา
ห้อยบ่ได้แล้วบัดนี้ อันนี้มันเป็นเหล็ก ห้อยบ่ได้แล้วบัดนี้ มันงอบ่ได้
ใช่
กระเป๋าไหม
มันต้องอันนี้ มันต้องเอาใส่อันใหม่
เอาไว้หิ้วเรื่องนี้ ใส่ไม้แขวนไงคะ ไม้แขวนก็มี ปากเดี่ยวคือมาหลายลิบ
ยังบ่มีเจ้าของเด้อ หาเจ้าของอยู่
อะไร ยังไม่มีเจ้าของ โอ้ย แทบช็อกเลยน้องมานะกระดาษ
แทบช็อก
แล้ววันนี้ก็ได้ อันนี้มาเลย คืนนี้
แทบช็อกแล้วเนี่ย ดีใจมาก ได้กระเป๋าใบใหม่
แหกหมานเลยมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ออก
บอกไหม
พระเอกดี มื้อนี้เป็นน้องพระพินทอง
บอก หมวกหัวไหม
หัวไหม พอดีเลยเป็น
ใส่ยกไม้บ่นี่
กทม.
เหลี่ยมงามดีวะ
งานแรกเลยเนาะ จะใส่หัวมอ
กทม. งานแรก
วันนี้เราก็มาเจอกันที่ตลาดเสรีนะคะ พุทธมณฑลสาย
ครับ
5
เจอกันแน่นอนครับ
อันนี้เขาให้เอามาใส่กับชุดเพชรใช่ไหม
ใช่ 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 ใช่
ใช่เหรอ
ปลอกแขนชุดเพชร
ปลอกแขนชุดเพชร
ปลอกแขนชุดเพชรเนี่ยพี่
โอ้ย
สวยเลย ของแท้
หมวกก็ โอ้ คนละชุดก็อันนี้บอก แต่ว่าคือกัน
ใส่เข้าไปบ่คือไก่น้อยนี่บ่
อ่ะ พี่น้องครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำในกระดานครับ ขอบคุณครับ
แม่เพิ่นเป็นเอฟซี
กระจกวิเศษ